ช่วงนี้นะคะเป็นเวลาทองของคนที่รักศิลปะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในช่วง2สัปดาห์ตอนนี้ค่ะ มีงานหนึ่งที่เป็นงานใหญ่ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยไปเยี่ยมชมนะคะ นั่นคือศิลปะเปิดเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ งานศิลปะเปิดเกาะรัตนโกสินทร์นี้จัดทำโดยมิวเซียมสยามนะคะ โดยการที่ให้ศิลปินที่มีชื่อเสียงในหลาย ๆ แขนงเนี่ยค่ะ ได้นำศิลปะของตัวเองในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภาพวาด สื่อผสม installation นะคะ ไปอยู่ตามโรงแรมต่างๆ และก็อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์เดี๋ยวตามหมอมาดูกันเลยค่ะ ทั้ง 4 แห่งเนี่ยรับประกันความแซ่บค่ะ คนที่รักศิลปะต้องชอบอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ที่แรกคือโรงแรมเนเบอร์ภูทรนะคะ อยู่ในตรอกแพร่งภูทรนี่เองนะคะ ขอกรีดนิดนึงนะคะ ที่นี่จะแสดงผลงาน abstract ของนักร้องชื่อดังขวัญใจดิฉันค่ะ คือพี่ป๊อตค่ะ คุณธนชัยอุดชินนะคะ คุณป๊อตโมเดิร์นด็อกเนี่ยเธอก็ซุ่มทำงาน abstract มานานนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงในการทำงานผลงาน abstract มาก ส่วนผลงานที่โรงแรมเนเบอร์ภูทรที่พี่ป๊อตมาจัดนี้นะคะ ก็มีชื่อว่ารัตนโกสินทร์ Now and Then ค่ะ ซึ่งผลงานของพี่ป๊อตรัตนโกสินทร์ Now and Then นี้นะคะ ก็จะจัดแสดงในโฮสเทลนี้ การตกแต่งก็จะเป็นในลักษณะที่คลาสสิกนะคะ ผสมผสานกับภาพของพี่ป๊อตนั่นเอง จะสื่อสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของกรุงเก่า และกรุงเทพมหานครในวันนี้ให้เข้ากันด้วยกันอย่างดีนะคะ ก็คือนำสิ่งของร่วมสมัยที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มาเป็นองค์ประกอบในการสะท้อนยุคสมัยนั่นเองนะคะ ที่ที่2ที่หมอจะพาทุกคนไปชมด้วยกันเนี่ยนะคะ คือโรงแรมเฟื่องนครบาลคอนี่ค่ะ โรงแรมเฟื่องนครบาลคอนี่เป็นกลิ่นอายของโรงเรียนเก่านะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยได้เปลี่ยนมาทำเป็นโรงแรม ที่เนี่ยก็จะมีผลงานของศิลปินที่หมอชอบมากเลยนะคะ คือคุณนักรบมูลมานัสค่ะ คุณนักรบมูลมานัสก็จะแสดงผลงานชื่อปาร์คดีเอราวัณซึ่งศิลปินนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากบทประพันธ์ชื่อภาคเอราวัณซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แล้วก็นำเสนอในรูปแบบร่วมสมัยอย่างยิ่งนะคะ โดยการสร้างสรรค์ภาพประกอบที่สื่อให้เห็นถึงช้างเอราวัณขึ้นมาใหม่ค่ะ ผลงานจะอยู่ที่ผนังห้องพักตลอดระเบียงชั้น2ของเฟื่องนครบาลคอนี่เลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณนักรบเนี่ยเขาจะจำลองบรรยากาศของการจัดบอร์ดหน้าห้องเรียนในสมัยก่อนเลยค่ะ แห่งที่3นะคะเราเดินทางมาแถวสะพานวันชาติค่ะคือที่วิลล่าพระสุเมนที่นี่จะมีการจัดแสดงงานของศิลปินจากวิทยาลัยเพาะช่างนะคะและผลงานนี้ก็ชื่อว่าหิมพานต์ค่ะ โดยที่ผลงานหิมพานต์เนี่ยจะแสดงเป็นต้นมัคคลีผลในป่าหิมพานต์นั่นเอง ต้นมัคคลีผลเนี่ยก็จะออกผลออกมาเป็นสาวงามอุปมาไว้ดังกับว่าผู้คนหลายเชื้อชาติที่มาพบปะกันในพื้นที่แห่งความสุขสนุกและก็งดงาม การดำรงอยู่บนความหลากหลายและก็สร้างความงดงามให้ชีวิตเหมือนกับต้นมัคคลีผลในป่าหิมพานต์เหล่านี้เลยนะคะ และสถานที่4ค่ะสถานที่4ก็คือคาชาเบสเฮอริเทจโฮเทลนะคะซึ่งโรงแรมแห่งนี้จะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟฟ้า3ยอดเลยค่ะ ที่นี่จัดแสดงงานถ่ายภาพจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และชื่องานชื่อคชา on the way นะคะเป็นผลงานที่ช่างภาพนั้นเนี่ยได้เก็บภาพระหว่างเส้นทางรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ที่วางแผนเส้นทางให้เป็นรูปช้างค่ะ และภาพเหล่านี้ก็จะแสดงถึงวิถีชีวิตชุมชนและก็วัฒนธรรมที่สอดแทรกตลอดเส้นทางของชุมชนรอบเกาะรัตนโกสินทร์แห่งนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะศิลปะเปิดเกาะรัตนโกสินทร์นี่แค่น้ำจิ้มนะคะแค่4แห่ง อีก11แห่งเนี่ยหมอมั่นใจเลยค่ะว่าจะต้องน่าสนใจแน่นอนนะคะอยากให้ทุกท่านน่ะมาติดตามกันนะคะแล้วก็เก็บสกอร์ให้ครบทั้ง15แห่งเลยนะคะ ในวันนี้หมอตุลยาดร.ตุลยา community ของคนที่รักศิลปะคนที่สนใจการรักษาสายตานะคะก็ได้พาชม4โรงแรมที่จัดงานนะคะ ศิลปะเปิดเกาะรัตนโกสินทร์ และหวังว่าทุกท่านนะคะจะชอบแล้วก็ตามมาดูนะคะเก็บให้ครบ15แห่งเลยนะคะในวันนี้หมอลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ